สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้ไปด้วยกัน ก็เทคนิค ง่ายๆ เรื่องง่าย ๆ ที่เราก็ทำได้นะครับ อยู่บ้านมันก็ทำได้ ถ้าช่วงนี้ยิ่งโควิด ไปไหนก็ไม่ได้นะครับ เบื่ออยากจะเปลี่ยนสีล้อ อยากจะทำให้มันดูเป็นของใหม่ เดี๋ยวมาดูกันว่าต้องทำไงนะครับ แต่ว่าคุณต้องมีอุปกรณ์ประมาณ 2-3 ชิ้นนะครับ อย่างล้อเนี่ยตัวนี้นะครับ มันมีร่องรอยของการเบียดฟุตบาทมาเห็นไหมนะครับ มันเบียดฟุตบาทมาค่อนข้างจะเป็นแผลเยอะ เอาทำไงให้มันดูขอบมันดูเหมือนใหม่ยังไม่ยากครับ ถ้าเราไปลงกลึงเนี่ยเขาก็จะกลึงออก พอกลึงออกปุ๊บ ขอบมันก็จะกลับคืนสู่สภาพเดิม แต่ในเมื่อเวลาเราเดินทางไปไหนไม่ได้เนี่ยเขาบอกให้อยู่บ้านเนี่ย work from home เนี่ย มันก็ต้องทำเองนะครับ มาเอาไปดูกัน ว่า work from home จะทำเองได้ไหมไม่ยากครับ นี่ก็เตรียมไปแล้วเมื่อกี้ แต่ว่าคุณต้องไปซื้อนี่มานะมันเป็นคลิปวิดีโอแบบบ้านๆเนี่ยแล้วเนี่ยเราจะทำกันแบบบ้านๆอ่ะไม่ต้องตกแต่งอะไรสักอย่างอ่ะนี่นะครับ เป็นกระดาษทรายแข็งผ้าทรายแบบจานเบอร์320ไอ้นี่เป็นตัวอ่อนนะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเราซื้อมา2อันนะแล้วตัวนี้ก็ผ้าทรายแบบจานเหมือนกัน อันนี้เป็นเบอร์120แต่อันนี้มันจะมีขอบตรงนี้หน่อยนะ มันจะแข็งหน่อยเราจะใช้ตัวนี้ลงไว้ก่อน เพื่อว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันแข็งนะครับ ตรงหลุมลึกๆเนี่ย หลุมที่มันลึกๆเนี่ยเห็นไหมครับ ไอ้ตัวนี้จะลงเข้าไปทำงานได้ดีนะ แต่ถ้าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะอ่อน มันคือเราจะกลบลบรอยของมันไป สุดท้ายเราก็ต้องใช้กระดาษทรายนะครับ เป็นแผ่น เฮ้ย ขอกระดาษทรายสักแผ่นนึงตัวสุดท้ายเราจะใช้กระดาษทรายนะครับ เป็นแผ่นกระดาษทรายรูปมัน หลังจากเราทำงานเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาไปทำสีล้อตัวนี้กระดาษทรายแบบนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยเบอร์พันก็ได้เดี๋ยวผมจะสอนทำมาเอากำให้เอากำถือให้หน่อย อู้กำเมืองก็ได้เลยเอาแรกๆนะครับแต่คุณต้องมีลูกหนูนะเขาเรียกอะไรเนี่ยไอตัวเนี้ยเขาเรียกอะไรเนี่ย ลูกหนูใช่ไหมผมก็ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกอะไรอ่ะเอาแผ่นนี้ใส่เข้าไป แล้วก็จะกดตัวนี้นะครับแล้วก็ล็อกไว้ ก็ได้แล้ว แต่คุณต้องมีแมสนะครับต้องใส่แมสนะครับเพราะว่าละอองของไอ้ ตัวนี้มันแรงเวลามันเข้าปอดแล้วมันจะเจ็บหน้าอก นะครับ หาปลั๊กมาอันหนึ่งนะครับปลั๊กสามตาอะไรก็ได้ เดี๋ยวดูวิธีขัดนะครับ เราจะแต่งขอบมันให้มันดู ไม่ให้มันมีร่องรอยของการเบียดฟุตบาท ให้มาดูก่อนพวกนี้รอยเบียดใช่ไหม นะครับรอยเบียดอย่างนี้นะครับ รอยเบียดพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแก้ไข ให้มันดูเป็นไม่มีรอย เอา นะครับ ตัวแรกผ่านไปแล้ว ตัวแรกผ่านไปแล้วนะครับ คือว่าไอ้ตัวแรกเนี่ย ตัวนี้มันเป็นกระดาษทรายแข็ง เราไม่ต้องทิ้งน้ำหนักลงไปมากไม่ต้องกดลงไปนะครับ ถ้ากดลงไปเยอะเนี่ย ขอบอลูมิเนียมของเราอ่ะมันจะหายไปเยอะมันจะบิ่นไปเยอะ เพราะนั้นน้ำหนักมือต้องได้นะครับ น้ำหนักมือต้องได้ ต่อไปเราจะมาใช้ ไอ้ตัวที่สองนะครับ ไอ้ตัวที่สอง ไอ้ตัวละเอียด กบงานมัน สังเกตนะครับมันจะมีมุมที่เราจะต้องใช้ มือของเราเนี่ย เรียกอะไร ทิ้งโค้งประมาณนั้นนะครับมันจะต้องตรงบ้างเอียงบ้างไปตามลักษณะของล้อเพื่อมันออกมาดูแล้ว ทำไงก็ได้นะครับมือของเรา ต้องทำให้มันอยู่ในสภาพเดิมขอบเดิมๆวงเดิมๆอย่าไปทิ้งโค้งมากนะครับอันนี้เป็นตัวอ่อน เป็นกระดาษทรายเบอร์อ่อนนะครับ อ่อนเนี่ยมันทำให้นวลตาขึ้นแล้วก็เรียบขึ้น เส้นที่มันเกิดจาก กระดาษทรายเบอร์แข็งเมื่อกี้นะครับมันจะมีเส้นอยู่ไอ้ตัวนี้ก็จะมา ตัวนี้มันจะเป็นตัวปิดงานอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับ ต้องใส่แมสตลอดเวลานะครับไม่งั้นไอ้ อลูมิเนียมเนี่ยมันเข้าปอดแล้วมันจะเจ็บ เดี๋ยวมีข้อเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ขอหน่อย เมื่อกี้ตรงนี้นะครับที่ผมลง กระดาษทรายตัวอ่อนไปเห็นไหมครับ ว่ามันจะนวลตาขึ้น นะครับถ้าเราไม่ใช้กระดาษทรายเบอร์อ่อนๆเนี่ย กล้องนี้มันยังไงวะเนี่ย มันซูมใกล้ไม่ให้ได้นะ จะสังเกตไอ้ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ เห็นไหม มันยังจะมีร่องรอยของ กระดาษทรายตัวที่มันแข็งอยู่นะครับ เพราะนั้นทุกท่านต้องใช้สองตัวเพราะถ้าเราลงตัวอ่อนแล้วเนี่ยอยู่ไหน นี่ลงตัวอ่อนแล้ว นะครับ ลงตัวอ่อนแล้วพื้นผิวมันจะเรียบขึ้นนะครับ พอเรียบระดับนี้แล้วเนี่ย เราก็ใช้กระดาษทรายที่เราเตรียมไว้ที่เป็นแผ่นอย่างนี้นะครับกระดาษทรายแผ่นเนี้ย เอาขัดมันก็จะเงาขึ้นนะครับแต่ทุกท่านต้องเวลาทำเนี่ย ต้องให้มันมีมุมของมันอยู่นะครับมุมตรงนี้นะครับ ต้องค่อยๆไล่ไปอย่าไปไวนะครับและอย่าทิ้งน้ำหนักของเครื่องมือ ลงไปเยอะนะครับสังเกตได้ว่าเห็นไหมรอยเบียดอะไรต่างๆเนี่ยหายไปหมดแล้ว นะครับ ถ้าเราเอาไปเข้าโรงกลึงเนี่ยลูกนึงก็จะประมาณ300 400นะครับแต่นี่คือ เป็นการฝึกฝีมือไปด้วยนะครับทำไปด้วยฝึกฝีมือไปด้วยอ่ะ ค่าเวลาในระหว่างที่ รัฐบาลเขาบอกให้ work from home นะครับ ที่เหลือก็จะมันก็ไอ้พวกนี้ที่มันเป็นหลุมลึกๆเกินไปนะครับ มันต้องค่อยๆไล่นะครับ ไล่มันลงไปไล่มันลงไปนะครับ ไล่ให้มันอยู่ในระดับของล้อแม็กนะครับ ทุกท่านไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเพราะว่า เพราะทำไมเขาถึงมีขอบล้อแม็กนะครับ ขอบตัวนี้เขาทำมาเพื่อ ป้องกันแก้มยางนะครับ เพื่อเวลาเราไปเบียดฟุตบาทอะไรเนี่ยมันจะไม่โดนแก้มยางถ้าแก้มยางเราฉีกขาดแล้วไปต่อไม่ได้ เพราะนั้น ล้อแม็กทุกตัวจะต้องมีขอบนี้ยกขึ้นมาโดยเฉพาะล้อแต่งนะครับ ยกขึ้นมาเพื่อป้องกันแก้มยางไม่ให้ฉีกขาดแต่ถ้าในสนามแข่งเนี่ย แก้มยางพังรถไปไหนไม่ได้ ขอบเสียหาย ขอบล้อเสียหายยังไปต่อได้นะครับ ก็เรื่องนี้ก็เอามา แบ่งปันความรู้กันนะครับ สำหรับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเวลาเราขัด ครับต่อกันเลยอันนี้เมื่อกี้ ลืมเตรียมถังน้ำมากับกระดาษทรายกระดาษทรายที่เราจะขัดตรงขอบนี้นะครับมันต้องเป็นกระดาษทรายน้ำนะ อ้าวเสีย ใกล้จะจบแล้วครับทุกท่านทนดูหน่อย เพื่อความสวยงามของรถเรา เดี๋ยวฉีกมาหน่อยนึงนะ ต้องใช้กระดาษทรายน้ำนะครับถ้าไม่งั้นมันไม่นวลตา พื้นผิวเนี่ยมันต้องเรียบนะครับ การที่ผมขัดเนี่ย เดี๋ยวสักพักเนี่ยผมจะไปทำสีเพราะว่าสภาพมันไม่น่าจะได้แล้ว ขัดพอให้มัน แล้วแต่ท่านจะขัดนะพอให้มันดูลื่นๆตาดูมันนวลตาหน่อยแล้วก็พอแล้วไม่ต้องอะไรมากมายเพราะว่าเดี๋ยวเราไปทำสีอีก นะครับ อันนี้กระดาษทรายเบอร์สุดท้ายนี่เป็นเบอร์พันนะฮะ วิธีลบรอย ร่องรอยของการเบียดฟุตบาทนะครับ มา ลบร่องรอยของการเบียดฟุตบาทนะครับจะสังเกตได้ว่าเห็นไหม เห็นไหมครับ เอาแค่กล้องนี้ก็ไม่ค่อยชัดเดี๋ยวหาตังค์ซื้อกล้องก่อน <laughs> เห็นไหมครับ ร่องรอยการเบียดฟุตบาทนั้นหายไป ก็จะเหลือนิดๆหน่อยๆนะครับเหลือนิดๆหน่อยๆเนี่ยประมาณนี้ มันก็พอทนใช่ไหม แต่ถ้าเราต้องการให้มันหมดไปจริงๆเนี่ย คุณก็ต้อง ใช้เครื่องมือตัวนี้ ค่อยๆปรับระดับมันลงไปนะครับปรับระดับลงไปให้ระยะขอบเนี่ยมันเท่ากันอยู่ตลอดเลย นะครับให้ระยะวงขอบตรงนี้นะ วงขอบตรงนี้นะให้มันเท่ากันตลอด ค่อยๆไต่ระดับลงไปมันก็หายนะครับมันก็หายเห็นไหม เนี่ย อันนี้ผม ปรับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมก็เอาไปพ่นสีนะครับ หรือไม่ก็ ถ้าเรามีสีโป๊ก็ใช้โป๊แดงแต้มถ้าเราไม่อยาก เสียเนื้ออลูมิเนียมให้มันลงมากไปเยอะนะครับก็ใช้สีโป๊เขาเรียกสีโป๊แดงนะครับ แล้วก็เอามาแต้มตรงแผลที่มันเป็นแผลนิดๆหน่อยๆเนี่ย แต้มเดี๋ยวมันก็อยู่เดี๋ยวมันก็หายนะครับ เอาสำหรับวันนี้ก็ได้เรื่องราวดีๆมาฝากกันนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปลงกลึงถ้าไปกลึงแล้วเนี่ย ไปกลึงแล้วมันจะเสียเงินเยอะนะครับแล้วก็เสียเวลาด้วยนี่เราอยู่บ้านก็ได้แต่นี่ผมมีเครื่องมือถอดยางนะครับถ้าคุณไม่มีเครื่องมือถอดยางก็เอาเฉพาะล้อทั้งล้อทั้งยางนี่แหละออกมานะครับค่อยๆค่อยๆแต่งเอานะเนี่ยตรงนี้ผมจะ ตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะใช้สีโป๊โป๊เอา นะครับแต่ถ้าบางท่านบอกว่าเอ้ย ไม่มีสีโป๊ก็ค่อยๆปรับระดับ นะครับใช้ไอ้ตัวนั้นปรับ กระดาษทรายเบอร์แก่ๆนะปรับลงไปให้มันได้ระดับเดี๋ยวก็หายครับ สวยเลย นวลตาขึ้นมาทันทีนะครับ อย่างเงี้ยมันดูไม่ดีใช่ไหมครับเห็นไหม เห็นไหม สภาพมันน่าเสียใจอ่ะ มองแล้วมันไม่สบายตาเห็นไหม พอเราขัดปุ๊บมันก็ดูดีขึ้น ใช่ไหมครับ เห็นไหม เนื้อมันหายไปเยอะไง แต่เราต้องเอาไปทำสีล้อพวกนี้เราจะเอาสีแดงสีดำสีขาวสีบลอนด์ก็แล้วแต่เราชอบสี นะครับแต่คุณต้องมีเครื่องมือตัวนี้นะลูกหนู ลูกหนู กระดาษทราย2ตัว แล้วกระดาษทรายแผ่นอีกอันหนึ่งก็ได้แล้วครับขอบคุณมากครับทริปนี้เป็นทริปชาวบ้านแบบบ้านๆเลย ขอบคุณที่รับชมครับ